แขกมาด้วย
พี่หญิงลีด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสองท่านค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรครับ
คืออะไรอ่ะ
ท่ากุ้งแช่ค่ะ อ้อนแม่มากินกุ้งแช่ค่ะ
อ๋อท่าเต้นเพลงใหม่เห
มาเต้นด้วยกันนะ
ท่าใหม่อ้อนแม่มากินกุ้งแช
รอ
มาเต้นด้วยกันนะคะ
่
วันนี้ค่ะรับรองพี่ๆค่ะได้สนุกสนานแน่ๆนี่เพลงพี่หญิงลีอ้อนแม่กินกุ้งแช่นี่คือเพิ่งปล่อยไปเมื่อตอน9 โมงเอง
ใหม่เอี่ยม
ใช่ค่ะวันนี้ใหม่เอี่ยมเลยค่ะจังหวะโจ๊ะโจ๊ะสนุกสนานต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ไทยแลนด์ค่ะ
ค่ะ
ครับโอ้เพลงนี้ร้องยังไงเต้นยังไงวันบันเทิงครับ
นะเดี๋ยวเราสองคนซ้อมเต้นไปพร้อมกันเลยนะคะเชิญค่ะ
กัตทูดูโอยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
อยู่กันต่อกับวันบันเทิง
นี่ไม่ได้ล้อเล่นนะคุณผู้ชมฮะหลังจากที่พี่หญิงลีเนี่ยเขาสร้างปรากฏการณ์ทำให้กาแฟเนี่ยเป็นที่พูดถึงแล้วก็สั่งกันทั่วบ้านทั่วเมืองมาแล้ว
ใช่ ค่ะ
หลังจากนี้ฮะร้านทุกร้านจะต้องมีเมนูกุ้งแช่แน่ๆ
เอาผัดโตก็เรากินน้ำไปแล้วเราจะไม่กินเนื้อตามได้ยังไงอะคะ
เหรอ เนี่ยอยากรู้เลยว่าเต้นยังไงแล้วเนื้อหาเป็นยังไงวันนี้พี่หญิงลีจะโชว์สดๆที่นี่ที่แรกของโลกนะครับ
ใช่รอติดตามนะคุณผู้ชมอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะแต่ว่าเริ่มต้นคุณผู้ชมแน่นอนเรามาทำหน้าที่อัปเดตข่าวสารในวงการบันเทิง
ครับ
ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ยอ่านข่าวในวงการบันเทิงมานะคะ หลีกเลี่ยงไม่ได้เนาะข่าวรักข่าวแบบรักร้าวบ้างข่าวแต่งงานบ้างอะไรเราจะเจอกันเป็นประจำแต่ว่าในช่วงนี้คุณผู้ชมที่รายงานข่าวมาปัญหารักร้าวเนี่ยมีค่อนข้างเยอะอย่างคู่ที่เป็นปัญหาอยู่ในตอนนี้ที่เราก็มีการนำเสนอข่าวอยู่อย่างคู่ของพี่เจพี่ปิ่น
ครับ ครับเรียกว่าเป็นเรื่องราวปัญหาครอบครัวแบบหนึ่งเลยก็ว่าได้ซึ่งแน่นอนล่ะผมเชื่อว่าเป็นเรื่องดีนะฮะ
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมแม่วันนี้นะคะต้องบอกว่าเราพูดถึงเรื่องเพลงเนี่ย
ครับ
หลายเพลงเหมือนกันแต่อีกหนึ่งเพลงที่อยากจะให้คุณผู้ชมเน้นในการฟังและดูเป็นพิเศษแล้วที่บอกว่าห้ามเปลี่ยนช่องห้ามเปลี่ยนเด็ดขาดจริงๆค่ะช่วงหน้าพี่หญิงลีศรีจุมพลมาในเพลงใหม่เอาแม่กินกุ้งแช่
ถูก
เพลงใหม่มาแล้วเพิ่งปล่อยเมื่อ9 โมงที่ผ่านมามาโชว์สดๆที่แรกในวันบันเทิงช่วงหน้ามาฟังและดูพร้อมกันค่ะ
กุ้งแช่ก็เป็นเพลง
กาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิด ตราคอดี้พลัสกรดไหลย้อนต้องวันเกิดวันเกิดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกและอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ช็อปใหญ่เลยนะ
ยังใหญ่ได้อีก กับเซลล์ใหญ่ครบรอบ 11 ปี Lazada ลดแรงไม่ทิปสูงสุด 6 ต่อ Last Flash Sale ลดสูงสุด 90%ส่งฟรี ไม่มีขั้นต่ำ 27-29 มีนาคมนี้ช็อปใหญ่ได้อีกที่
เซรั่มช่วยลดเลือนฝ้าแดดจุดดำ ยอดขายอันดับหนึ่งของโลก สูตรใหม่ Nivea Luminous 630 Treatment Serum ช่วยลดเลือนฝ้าแดดจุดดำใน 2 สัปดาห์ ให้ผิวคุณสวย รู้สึกดูกระจ่างใส ลองเลย
สวัสดีครับคุณแม่บ้านทุกท่าน คุณเจอปัญหาอะไรบ้างในการซักผ้า
คราบฝังแน่น
ผ้าหมอง
แบคทีเรียและกลิ่นอับ
ลองใช้ Vanish เพียงหนึ่งช้อนช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ ดูคราบต่างๆ นี่สิ ใช้ผงซักฟอกแล้วเติมด้วย Vanish เพียงหนึ่งช้อน ที่มีพลัง Oxy Action ถึง 10 เท่า เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ให้ผ้าสีดูสดใส แบคทีเรียและกลิ่นอับเหรอ ใช้ Vanish ที่ได้รับการรับรองโดย Dettol Vanish ช่วยฆ่าเชื้อแบคทีเรียได้ถึง 99.9%และช่วยลดกลิ่นอับ เพียงหนึ่งช้อนคงความสดใสให้ผ้าสวยด้วย Vanish
โค้กลุ้นซ่ากับ K-POP ลุ้นรางวัลใหญ่แพ็กเกจ K-POP ทัวร์และรางวัลอื่นรวมกว่า 35 ล้านบาทเพียงซื้อโค้กแฟนต้าสไปรท์ฝาเหลืองหรือโค้กกระป๋อง สแกน QR Code กรอกรหัสใต้ฝาหรือใต้ห่วง ลุ้นเลย วันนี้ถึง 15 มิถุนายนนี้
แป้งที่นางงามเลือกใช้นั่นคือเจ้าของเป็นนางงามค่ะ ใช้เองจริง ๆ ผลิตเองจริง ๆ จนทำให้ makeup artist หรือว่าช่างแต่งหน้าทั่วประเทศไทยเขาใช้ตามแล้วนะคะ
ผลิตเองใช้เอง แล้วแป้งออนอนงทาไปแล้วเนี่ยปกปิดปกป้องบำรุงผิวในขั้นตอนเดียวเลย
อยากหน้าปังสวยแบบมงลงต้องออนอนง ให้คุณจ่ายเพียงแค่ 999 บาทเท่านั้น
โปรโมชั่นนี้ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2566 ถึง 30 มิถุนายน 2566 หรือจนกว่าสินค้าจะหมด
สบู่ช่วยชำระล้างแบคทีเรียได้ แต่เราจะดับโกจะมาได้แล้ว
แต่เดี๋ยวก่อน ใหม่เซฟการ์ดช่วยปกป้องจากแบคทีเรียได้ถึง 24 ชั่วโมง ใช้เซฟการ์ด
ดิ้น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 เก่งก็ไม่กังวล กับลอรีเอะหลับสบาย ที่มีแกนซึมซับ นูนกระชับ ดิ้นท่าไหนก็ safe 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 ไม่เลอะ หลับสบาย safe ทุกท่า ตื่นสดชื่น หลับสบาย
ช็อปใหญ่เลยนะ
ยังใหญ่ได้อีก กับเซลล์ใหญ่ครบรอบ 11 ปี Lazada ลดแรงไม่ทิปสูงสุด 6 ต่อ Last Flash Sale ลดสูงสุด 90%ส่งฟรี ไม่มีขั้นต่ำ 27-29 มีนาคมนี้ช็อปใหญ่ได้อีกที่
อากาศร้อน แต่หน้าพร้อม สู้แดดด้วยดีดีครีมแตงโมจุฬาเฮิร์บกันแดดหน้าดูเนียนใสไม่เป็นคราบ
และช่วยคุมมันด้วยเซรั่มขิงดำจุฬาเฮิร์บมั่นใจช่วยลดสาเหตุการเกิดสิว
หน้าร้อน หน้าพร้อม ต้องจุฬาเฮิร์บ
ยอดมนุษย์ข้าวเหนียวทองคำได้ปรากฏโตขึ้นที่บ้านหน้าทองคำแล้วดี
ข้าวเหนียวทองคำดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว พบหนุ่มโรงงานที่ชีวิตพลิกผันสู่ฮีโร่พลังข้าวเหนียวทองคำที่พร้อมพิทักษ์ความยุติธรรม
ถ้ามีไผกล้าลุกขึ้นมาเฮ็ดสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยโลกเฮาคือสิน่าอยู่กว่านี้เนาะ
ข้าวเหนียวทองคำดูย้อนหลังได้ทางวันดีที่เดียว
Carrier X Inverter Plus เนรมิตความสุขเหนือจินตนาการ ความสุขที่ได้ save ค่าไฟ 6,000 บาทต่อปีท้าพิสูจน์เช็คค่าไฟผ่านมือถือ Save ค่าไฟแค่ใช้ Air Carrier
Carrier.
โออิชิเปิดศึกล่าท้าสะสมความสดชื่น 3 เซต 15 ดีไซน์ ดื่มแล้วส่งรหัสโออิชิลุ้นทริปญี่ปุ่น พร้อมกองทัพรถ รวมมูลค่ากว่า 6 ล้านบาท วันนี้ถึง 30 พฤษภาคม 2566 ก่อหมูก่อหมูใหม่กลิ่นผลไม้รวม
ให้งานซักเป็นเรื่องง่าย
ระวังลาบเป็ดเป็นลาบเปรอะข้าวซอยไก่เป็นข้าวซอยเกลือต้มยำกุ้งเป็นต้มยำกุ้งใช้ Attack Easy มีพลังขยี้ขั้นเทพ10แรงมือทำอาหารงานง่ายซักสบายด้วย Attack Easy หอมด้วย
อยากได้ผิวหน้าสวยไม่จำเป็นต้องเลือก ทั้งดูอิ่มฟูฉ่ำน้ำ และใสเด้งสัมผัสได้ ใหม่ Nivea Extra Bright C and Hya Serum ผสานพลังวิตามินซีเข้มข้น 500 เท่า พร้อมไฮยาลูรอน3ขนาด ผิวดูใสเด้ง สัมผัสได้ใน 3 วัน ใหม่จากนีเวีย
ช็อปใหญ่เลยนะ
ยังใหญ่ได้อีก กับเซลล์ใหญ่ครบรอบ 11 ปี Lazada ลดแรงไม่ทิปสูงสุด 6 ต่อ Last Flash Sale ลดสูงสุด 90%ส่งฟรี ไม่มีขั้นต่ำ 27-29 มีนาคมนี้ช็อปใหญ่ได้อีกที่
กูสิถอดจิตไปจัดการมัน แล้วก็ล่อให้มัน ถอดจิตของมันมาสู้กับกู ระหว่างที่จิตสู้กันอยู่นั่น มึงนี่ไปฆ่าร่างของมันเลย
ดูทีวีทางช่องวัน 31 และดูย้อนหลังได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ดูได้ที่ oneD ที่เดียว ดูละครซีรีส์ซิทคอม และทีวีออนไลน์ได้ทางแอป oneD
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารฟาร์มเดลี่เวจจี้พลัสชงง่ายอร่อย ลุ้นรถลุ้นทองกับดอกบัวคู่
มีเพลง มีกาแฟ
ฝากนานกว่าเพลงอีกนะคะเนี่ย
แต่แปลว่าสงกรานต์นี้สามารถไปใช้บริการไปเที่ยวกันได้
ได้เลย 50 บาทเองเด็กเล่นน้ำ
อุ๊ยย่อมเยามาก เพราะฉะนั้นติดตามด้วยทุกผลงานไปทุกอย่างทีเดียวฟังเพลงพี่หญิงลีที่นั่นไปกินกุ้งแช่ไปกินคาเฟอีนที่นั่นได้เลย วันนี้ขอบคุณหญิงลีศรีจุมพล
ขอบคุณครับโอ้สนุกสนานเช่นเคยเลยคุณผู้ชมครับอย่าเพิ่งไปไหนนะครับคุณผู้ชมครับอยู่กันต่อกับพี่ธัญญาวันนี้มีพี่ปุ้ยพี่มนต์วันนะครับ มาแนะนำสิ่งดีๆ เกี่ยวกับการดูแลผิวหน้าให้สดใสและดูอ่อนเยาว์กว่าวัยด้วยนะครับ และเจอกันในวันรับแขกครับ